สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับสู่เกม Terraria นี่ครับผม เย่อยู่ เย่เราจะมาเปิดกล่องกันก่อน ได้เป็นอันนี้เก็บมาให้หมด เฮ้ยหวัดดี เอาคลิปนี้เราจะมาสู้กันกับบอสนะครับผม เป็นบอสที่มีชื่อว่า อะไรวะ บอสอะไรวะ Wall of Fate นะครับ หรือ of Fate ไม่ช่างแม่งมันนะ เป็นบอสแล้วกัน เอาง่ายๆ รอเลือด regen เต็มก่อนนะครับ ก่อนที่จะให้เลือดมัน regen เต็มนะครับ ผมจะกินยานะครับ เป็นยา2ขวด นั่นก็คือ2อันนี้ โอเค ทิ้งของก่อน ก่อนจะสู้ จัดคลังให้เรียบร้อยก่อนสู้ ผมก็ทำทางยาวเลย โอ้ย แล้วเมื่อเลือดไหลกูจะเลือดกูจะเต็มวะเนี่ย เด็กแม่ง บอสหลังๆนี่แม่ง เคยอัดมาแล้วนะครับ แต่ก็เฟล เพราะไอตัวพวกเนี้ยแม่งมาขวาง เร็วๆเลือดกูจะได้ regen เต็ม เกาะแม่งอยู่บนเนี้ย ตัวที่จะขึ้นมาได้ก็มีแต่ตัวค้างคาวกับไอตัวเนี้ย เร็วๆเย่ยูฮัน9 100เย่เต็มแล้วไปกันเลย โอเคเราก็จะมาโยนกันเลย กดที่ไปเลย โอเค เอ้ย ลืม โอเค เล่นปืนไป เอาแมปออก ไม่ฟิน ค่อยๆยิงไปนะครับ หนังสือเวทไปกิน หนังสือเวท หนังสือเวท ผมก็ได้หนังสือเวทอันนี้มา เอา เย้ เอาไป เอาไป อย่ามาขวาง อะไรเนี่ย ไก่บูรูดอ เอาไก่มา เอาไก่บูรูดอมา เย้ ค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบ เลือดเหลือตอนนี้ ถ้าทำทางไว้ เอ้เร็วๆ บอสแม่ง ก็สบายสบายนะครับ ไม่ต้องรีบมาก โอ้ยเหนื่อยจริง ทางเนี้ย ทางต่างระดับผมทำไว้นะครับ เอ้ย เลือดบอสเหลือ อุ้ย มันยิงแรงแล้ว ยิงไปเลยครับ ไม่ต้องรีบร้อน ตอนนี้มันยิงอย่างเร็วเลยนะครับ เลือดเหลือประมาณ 20,000 แล้วตอนนี้ เหลือ 2,000 แล้วครับผม จาก 8,000 ไปแล้วแล้ว ดกเลือด ทางที่ผมทำไว้ใกล้สุดยัง เฮ้ย เหลือ 1,500 อันนี้เลือดบอสนะครับ 1,500 เหลือ 900 กว่าแล้ว ชนะครับ มีสิทธิ์ชนะสูง เหลือ 300 กว่า เย้ ชนะ เย้ ชนะ โอเค โลกก็เป็นระดับ hard แล้ว เฮ้ย เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะครับ โอเค ได้มาแล้ว ของเต็ม เป็นปืนเหรอ ทิ้งไป นี่ก็ทิ้งไปแล้ว โอเค แล้วก็มีสัญลักษณ์ว่าชนะแล้วด้วยนะครับผม เอ้า เฮ้ย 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 drop ง่ายจัง เฮ้ย เปิดมาก็ drop เลยเหรอ เฮ้ย Soul of Night โอเค เอ้า เฮ้ย ทำไมมัน drop ง่ายแท้วะ ตีอยู่ตัวเดียว drop เลยนะ Soul of Night เฮ้ย ก็เป็น แล้วก็จัดการบอสไปได้แล้วนะครับผม แล้วก็ได้ยาอะไร เอ้า drop อีกแล้ว Soul of Night 2 อันแล้วนะครับ Soul of Night งั้นผมปั๊ม Soul of Night อยู่แถวนี้ก่อนดีกว่า เลือดเก็บ เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อย เหลืออีกตั้งอย่าง1 นาทีนะ อันนี้ตามจริงไม่ต้องกินก็ได้นะ เผื่อผมไปสุดแมปไง เกินที่ที่ผมทำไว้อะ มันก็จะได้นี่ เราใช้ในการเวลาในการฆ่าบอส 4 นาทีนะครับผม เย่เย่เย้เย้ได้เยนี้มาแล้วนะครับ นี่แล้วก็ได้มีปืนเลเซอร์ 29 damage เป็นปืนยังไงวะ โอ้ใช้ mana มานา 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 เย่ เย่เย่เย่ เอ้าออกมาสองอันไม่ออกเลยเหรอ Soul of Night อ่ะ จะเอามาอัปเกรดปืน Mini Shark ได้นะสำหรับ Soul of Night เย้ ตี slime เนาะ ครั้งแรกก็ตี slime drop ครั้งที่สองก็ตี slime drop โอ้ยกูจะตายแล้ว เราจะมาตี slime กัน ไม่ drop มืดมากนะตอนนี้ เย้ชนะบอสเป็นอะไรที่ดีนะ เย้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  นี่เรียบร้อย เอ้ย drop อีกแล้วต้องใช้ประมาณ10 15อันหรือเท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดนะโอเค4อัน ไปกลับบ้าน เฮ้ยเหนื่อย โลกระดับ hard นะครับจะเป็นยังไงเอ้าไกด์ยังไม่เกิดเอ้า เฮ้ย ไกด์ยังไม่เกิด โอเคครับอันดับแรกเราก็ต้องไปตีไอ อะไรวะ ช่างมันเถอะ เก็บของก่อนดีกว่าของเต็ม ไกด์ทำไมยังไม่เกิด เกิดช้าแท้ล่ะไกด์ นายน่าจะเกิดได้แล้วนะไกด์งั้นฉันเรียกนายออกมาได้ไหมไม่ได้ <laughs> อันนี้เก็บไว้นะ ไว้ครับของได้ อะไรประมาณนั้นอะ ชนะ Wall of Flesh เช้าแล้วนะครับ เราไกด์เกิดไม่ใช่เลย ตอนนี้ ถ้าบอสจะออกมาก็เป็นระดับ hard นะคะ เราต้องลงเหมืองก่อน ต้องไปเขต อ่ะอันดับแรกก็ต้องทำ Golden Shower นะครับ แต่เรายังไม่มีพ่อมดเวทเลย นี่เนี่ย พ่อมด เราจะไป ไปฝั่งนี้ดีกว่า ผมลืมบอกไปครับ ผมได้ไอ้นี่มาสัตว์เลี้ยง ตัวนี้นะ นี่ ไปตีดอกมาจากไอ้ save เก่าอะ save ที่บ้านอะ ไปตีออกมา ตีดอกมาจาก save นั่นอะ เป็นอะไรที่โหดนะครับผม ไม่รู้นะทุกคนเห็นจอเล็กหรือเปล่า แต่ผมเล่นจอปกติ โอเค บอสระดับมอนระดับ hard ตอนนี้ก็หวัดดีสลาม เราต้องหาทางเข้าก่อน เพื่อไปตีไอ้ชาโดไม่ใช่ชาโด โอเค แล้วก็ไปกันเลย เย้ มาตีแมงมุม มอนระดับ hard ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะ ตีมันทั้งหมด3อัน โอเค ไปกันเลย เจอแล้วอันแรก โอเค อลิคอซัม แล้วก็ สถานะหอยทากตอนนี้ เฮ้ยหวัดดี ตีอีกสักอันนึงดิ โอเค เดี๋ยว อะไรวะ โอ้10 นาที โอ้ อะไรวะ หาแร่ก่อนนะ มอง หาแร่ หาแร่ หาแร่สี อะไร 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 แร่อะไรสักอย่าง พาราเดียม อันนี้ ออริคอลคัม ออริคอซัม อะไรสักอย่าง นี่ไง เจอแล้ว อะไร อ๋อ ไม่ใช่ครับ อยู่ไหนวะ รู้สึกเหมือนจะมี แต่มีแต่ออริคอลคัมนะ ออริคอซัม อะไรประมาณนั้นนะ เฮ้ย มันจะหาจากไหนวะเนี่ย อะไรวะ jungle อยู่ไหนวะ เนี่ย jungle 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 แปกติอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนวะ อะไรวะ ไม่มีได้ใหม่เหรอ ได้ใหม่มันมีแต่อะไรสักอย่าง Oracle คำ เราไม่รู้นะจะมีแร่อะไรเกิดออกมามั่ง ซึ่งเราจะลงถ้ำก่อน เรา ตื่นเต้นมากสำหรับระดับ hard นะครับผมเฮ้ยอะไรวะ มันทำไมมันลามมาเร็วจัง เฮ้ยเร็วเกินไปละ ช่างมันเถอะ หวัดดีสลามอ้าปากด้วยแย่แย่ หนุกเนาะ เป็นส่วนเกิน ในชีวิตเธอ นี่ไงเจอแล้วครับ อ๋อแร่ใหม่เป็นอย่างนี้เอ้ยหวัดดี monster ใหม่
เดี๋ยว
ฮัชคอล
พี่การ
เจอแล้วครับเย้ เย้ เย้เย้เย้ขุดได้ด้วยเย้นี่ไง
นี่ไงพี่การ
เย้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  ไก่เกิดยังวะ เฮ้ยน้ำมันค้างคาวอ่ะ มันค้างคาวเป็นอย่างนั้นอ่ะ เย้ น้ำมัน ตอนนี้นี่ อะไรวะ ตายแก
เออพี่การ ไอ้นี่
อะไรวะ โอ้เซ็งว่ะ เอาเงินเก็บเข้ากระปุกก่อนดีกว่า ไม่ไหวแล้ว งั้นเงินตกเรื่อยๆเลย ไม่วะ
อะไร
เซ็งว่ะ ไก่เกิดยังเออเกิดสักทีนึง อยู่ไหนไก่เอามาทำอะไรได้มั่งเทียนเชิญบอส
บาสเดี๋ยวตัน
นี่ไงครับ
บาสเดี๋ยวตันนู่นน่ะ
อ๋อ โอเคนี่ไม่ใช่ Soul of Night Soul of Night ก็ถูกแล้วอะ
บาสเดี๋ยวเขาตันดีนะ
Night 6ใช่ไหม Night 6ล่อน5แล้วก็ไอ้นั่นด้วย โอเค
บาสเดี๋ยวตันด้วย
ตอนนี้ต้องหา ไอ้นั่นสีม่วงๆก่อนนะ บัตเตอร์บลู ไม่ใช่ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ มันสีม่วงอ่ะมันดูไม่ค่อยออก แล้วก็แต่ว่าเอามาเผาก่อนดีกว่า เป็นส่วนกัน เผาแร่กันดีกว่า
พี่การคุณกอก
แล้วมาถามไกด์กัน
พี่การมีคุณกอกด้วย ไอรอนแมนวะ การเอามา
รู้สึกดาบ39 defense
นะ
คิดจะทำก็เป็น pickaxe นะครับ
บัตเตอร์โบนี่คุณกอก
ส่วนชุดผมก็ว่าน่าจะไม่ทำ pickaxe นะใช้ทั้งหมด15 อัน
ชุดนี้แล้ว
โอเค แล้วก็จะไปหากันต่อเลย เพื่อ
เนี่ย
เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอทุยไม่เกี่ยว เย้เราจะมาหาแร่กันนะครับผม อะไรวะทำไมมันลามมาเร็วจังวะ ตอนแรกยังไม่ลามเลย สวัสดีสลามสลาม อย่าโดดสูง ตีจนตาย เอ้ยอย่าพึ่ง อุ้ย <laughs> ฮัท อ้ายอย่าอุ้ยอุ้ยสลามอ้าปากยงแยงสวัสดีสลามอ้าปาก คิดจะหาอย่างเดียวอะดินเดนฮอลโล ไอเนี่ย อะไรวะ อันเจียนฮอลโลฮะ นี่ไง ดันเจียนฮอลโล คิดแค่จะหาในอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับ ไม่คิดจะหาอย่างอื่นนอกจากดันเจียนฮอลโล ดันเจียนฮอลโลเฮ้ยอะไรน่ะ สวัสดี โอ้ยทำไมโหดกันจัง จะตายอยู่แล้วรู้ไหมเนี่ย เดะ โอ้ยอะไรวะ ตายแยะโอ้ เซ็งจังเลย อะไรวะ ท จิ้วจิ้วจิ้ว โอ้ คิดอย่างเดียวตอนนี้คิดจะทำ pickaxe ใหม่ให้ได้ กายจะมาดูไกด์ทำไมล่ะ เป็น7นะครับขาดอีก หน่อยเดียวเอง โอ้ ขาดอีกแค่หน่อยเดียวชุดยังไม่คิดจะทำนะ อะไรวะแค่หน่อยเดียวเองอะ โอ้ แค่หน่อยเดียวเองขอไม่ได้เหรอ แค่หน่อยเดียวแค่หน่อยเดียวแค่หน่อยเดียวเนี่ย เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอ เหมือนลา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  ฮาลาลามะนาว มะนาวมะนาวมะนาวฮัลโหล ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงหมาเห่าปะนะ หมาเห่าทำไมเบะตายแก อะไรวะ โอ้ ไม่นะ19 นาทีแล้วไม่เป็นไร19 นาทีงั้นเราไปลง dungeon ดีไอ้นี่มั่งดีกว่าอะไรวะ jungle ระดับ hard ทั้งทีก็ไป jungle มั่งก็ได้นะ ดินแดน Hollow อยู่ไหนวะ เราจะหาดินแดน Hollow Hollow Soul of Night monster ใหม่ที่นี่อุ้ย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 
พี่การเจอนี้ด้วย
เย่ อะไรวะตายอีกแล้วเหรอ
พี่การเจอ
โอ้อะไรวะ ชักเบื่อแล้วนะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรกันไม่ โอ้ ลงนั้นเจียนที่ไหนไม่ได้เลยเหรอ ลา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  มิสิแม็ก เกี่ยวอะไรกับอินาซึมะ Eleven Go Striker ด้วยวะ ว่าคิดว่าจะ cast อยู่นะสำหรับเกมอินาซึมะ Eleven Go Striker 2013 นะ ผมจะดูก่อนนะเผื่อ 2014 มันมาแล้วอะไรประมาณเนี้ย ผมจะได้ cast 2014 ไปเลย อุ้ยปลา เลยวะนะช่างมันเหมือนเดิม jungle jungle จัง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 ขอร้องอย่าเจอไอ้เต่านั่น กินแล้วตายแสดง โอ้ยเต่านั้นมาแล้ว ไม่ ไม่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 เฮ้ย Hollow ทำไม Hollow มาอยู่เนี่ย อ้าวเฮ้ยหวัดดี ฉันอยากได้ปีกนายจัง เก็บให้ได้ครบ100อ่ะแล้วเราไปหา wyvern แล้วเราก็ เอาโซ่ออฟไฟ20 อัน แค่นี้แหละครับ ก็จะได้ปีกมาแล้วครับ ขอแค่เก็บไอเนี่ยนะ โอ้ Hollow เฮ้ย ทำไมที่นี่กลายเป็น Hollow ไปเลย ดูดิ ตรงนี้ใช่แร่ปะ มืดมองไม่เห็น เฮ้ย สลามอย่ามา โอเค ใช่ ขอร้องอย่า แสดงว่า Hollow อยู่หน้าเรานะ Hollow โอ้เป็นดงเลยครับผม อย่าเพิ่งมา อย่าขอร้อง อย่า อย่า จะครบอยู่แล้ว เอาไม่เป็นไรอีก ไม่ อย่าพึ่ง น่าจะได้เยอะอยู่นะเนี่ย ฮะ โอเคใช้ได้แล้วแหละ เย้ ได้ครบแล้ว โอเค เย้ ต้องทำอะไรอีกวะเนี่ย Pickaxe เยี่ยม เยี่ยมไปเลย เย้ pickaxe กันใหม่ เย้110อันนี้100เดียวเอง โอ้ เย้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  เย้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  โอ้ยแมงมุมแมงมุมอย่าพึ่งแมงมุม อย่าพึ่ง ได้ pickaxe มาแล้วเย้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 สลามที่นี่ของที่นี่อย่าพึ่งมาขวาง เย้เย้ โอ้ติดพิษด้วยอะไรวะ อุ้ยผีผีผี ผีอย่าพึ่ง โอเค แล้วก็กด M หาดูก่อน ตรงนี้มีนะฮะ โอเค ไปกันเลย เย้เฮ้ ขอระดับ hard แรกๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้ แรกๆก็จะ หาของยากหน่อย แต่พอเราเริ่มโหดแล้ว ยังจะมาอีกเหรอ ไปตกลงไป ต้องกบทาง กบทางก่อน กบทาง โอเค เย้ แต่ของเต็ม ทิ้งนี่แล้วกัน ไม่ต้องเข้ามา หมวกนี้เก็บไว้ก่อน ตอนนี้ของนี่รกคลังมาก อลิคอซัม อลิคอคำ อลิคอคำหรือ อลิคอซัมวะ เย้ ที่ขุดอ่านใหม่ เราต้องทำ Anvil อันใหม่ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เอามา ครับไอ้นี่ได้ไง อะไรวะ ติดพิษอีกแล้ว โอเค ไปกันเลย ขุดตรงข้างล่างต่อ ตอนนี้ต้องปิดทางก่อน เป็นส่วนกันในชีวิตตา โอเค ขุดแร่เพื่อจะเอามาทำชุดใหม่นะครับผม แต่อันดับแรกก็คือต้อง เอาเป็นว่าขุดให้ได้เยอะที่สุดอะตอนเนี้ย โอเค กด M ในแมปดูก่อนนะครับ ตรงนี้มีอีกหนึ่งกล่อง ตรงไหนมีอีก ตรงนี้มีอีกนิดหน่อย โอเค ตรงนี้ก็มีอีก ตรงนี้ก็มี โอเค เรากลับบ้านก่อน เอ้า เฮ้ย อย่าทิ้งนะ ถ้าทิ้งนี่จบนะ ถ้าทิ้งนี่จบเลยนะ แป๊บนึง ผมนี่เก็บก่อน โต๊ะครับนี้วางไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ โอเค ไม้ก็เยอะเกิน บล็อกอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด เก็บบล็อกไว้ด้วยตอนนี้ เย้ ตอนนี้ก็ได้ของ ก็เผากัน เผาให้หมดเลยตอนนี้ เราจะได้ทำ Anvil อันใหม่ Anvil อันเก่าก็ทุบทิ้งไปเลย เอาไปขาย Anvil เย้ ได้ Anvil อันใหม่มาแล้วขายไปเลย แล้วก็อะไรอีกดี Anvil โอเค ตอนนี้ระดับ hard ไม่รู้จะทำอะไรอีกแล้ว บ้านเรารู้สึกจะสูงไปไหม โอ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ ครับพ่อ ครับ โอเคนะครับ ก็จะ30 นาทีแล้ว ผมก็ขอตัวไปหาเองดีกว่านะครับผม เย้ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกัน